เดี๋ยวเชิญท่านเจ้าของควายแนะนำเลยครับ
อ้าว <laughs> เจ้าจะโดดแห้ง
ตื่น
ครับ
<laughs> เอาเอาของอีพอกันเนาะครับ
อ่า อ่าเชิญครับคุณพ่อครับแนะนำตัวเลยครับว่าควายซื้ออย่างพ่อ
ห้องเจริญครับ
ท่องเจริญเป็นลูกผู้ใดอีพ่อ
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก้าเจริญท่องเจริญอยู่บ้านไหนอีพ่อ
บ้านหนองหวายครับ
อยู่บ้านดงหวายนะครับอ่าตอนนี้เปิดผสมจริงหรือยังพ่อ ผสมเทอละเท่าไหร่ครับ ฮะ ผสมเทอละเท่าไหร่ครับ
คุยเมียคุยเมีย
รถตัวแม่บ่โอ้ยผมว่าเห็นเอาแตะทางหน้ามากเนาะ โอ้ยผสมแล้วว่าสั่น โทษที่ครับขอโทษนะคุณพ่อขอโทษนะครับ อ่าตัวแม่นะครับ อ่าลูกเก้าเจริญนะครับยุซื้อฟาร์มยังพ่อ
วายุ
โบมีฟาร์มว่าสั่น ออกมาจากเอกวายุนะครับ อันนี้นะครับอ่าจากทางอาของเอกวายุนะครับ เอาตัวต่อไปเลยครับให้แนะนำเลยครับขอบคุณอีพ่อเอาควายมาโชว์ครับ
ครับผมก็ขอสวัสดี
ครับ
คณะผู้จัดงานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นใบเงินนะครับเป็นสายเลือดเงินอุทัยนะครับอยู่ที่ข้อควายมีชัยควายงามนะครับบ้านโคกสีแก้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้คืออายุอยู่ที่สองปีแปดเดือนนะครับ อนาคตแม่แม่พันธุ์นะครับของพ่อนะครับ จุดเด่นลักษณะนะครับคือลำตัวที่ ยาวหนาลึกนะครับบั้นท้ายกว้างนะครับ พี่น้องนะครับที่จะเข้าไปเยี่ยมชมนะครับอยู่ที่บ้านโคกสีแก้วนะครับตำบลหายโศกอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวตัวนี้ ยังยังมีอีกไหมครับตัวไหนที่ยังไม่ได้แนะนำตัวครับมีอีกไหมครับอย่าเพิ่งไปนะครับอยู่ก่อนครับตัวนี้ นะครับ อ่าหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับควายที่มาโชว์หลังจากที่เดี๋ยวผมจะไปลงไปแนะนำนะครับว่าวิธีการเลือกซื้อควายเขาเลือกซื้อกันอย่างไร